ใต้ท้องเนี่ยผมให้เขาพ่น Clean Coat มาให้นะครับ Clean Coat คือกันสนิมนะครับเพราะรถคันนี้มันขับสี่มันเหมาะสำหรับใช้กับงานต่างจังหวัดก็คือมีพวกดินแดงพวกอะไรฝังลึกเนี่ยมันจะกลายเกาะกลายเป็นสนิมได้ก็ผมก็ให้กับพ่นเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยครับก็ คราบรอยดำๆนี่คือมันไม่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 ใช่รถย้อมแมวนะครับคือเป็นรอย Clean Coat ที่ออกพ่นมาเป็นรอยกันสนิมก็คือถ้าออกเอาคันนี้ออกไปเนี่ยแล้วขับต่างจังหวัดเนี่ยครับก็คือไม่ต้องกังวลเรื่องแบบว่าช่วงล่างมีมีปัญหาเพราะมีสนิมเข้ามีสนิมในช่วงล่างอะไรอย่างนี้คือไม่มีครับปัญหาคันนี้คือจบเรียบร้อยนะครับถ้าเป็นแบบว่าโรงงานเดิมๆอ่ะสีตรงนี้มันจะดำดำเงานะครับสีจะดำเงาแต่เราพ่น Clean Coat ไปแล้วมันจะออกดำด้านเลยนะครับเพราะมันเป็นตัวกันสนิม เนี่ยมันเป็นตัวกันสนิมก็คือแบบว่าใช้งานแบบอายุการใช้งานของ Clean Coat ก็ประมาณ สี่ถึงห้า ปีถ้าขับลุยๆนะครับ
โอ้โหก็ยาวๆเลยนะทีนี้
เพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนด้วยก็มันก็แบบประเทศไทยก็รู้อยู่ว่าน้ำก็อาจจะท่วมได้ก็คือเราก็ save ไว้ก่อนดีกว่าไปดีกว่าแล้วแก้นะครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบผมก๊อฟประดับยนต์นะครับผมวันนี้ก็จะพามาดูนะครับผมสภาพก่อนบำรุงนะครับของ Toyota Revo คันนี้นะครับผมผมบอกเลยว่าคันนี้ขับสี่นะครับผมเป็นตัวขับสี่นะอันนี้เป็นเครื่อง สองจุดแปด นะครับผม สองจุดแปด G ขับสี่เกียร์ธรรมดานะครับผมแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้านะครับผมราคาป้ายแดงของเขานะครับผมอยู่ที่ประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับผมส่วนราคาตลาดนะครับผมก็ขายตั้งแต่ หกแสนห้าหมื่น นะครับผมถึง เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับผมส่วนของเราของเรานะครับผมบอกเลยว่าราคาช่วงนี้พิเศษมากๆนะครับผมอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมแล้วแต่สภาพรถนะครับผมแล้วแต่ไมล์นะครับผมผมบอกเลยว่า คันนี้ได้มาสุดยอดมากนะครับผมเป็นเกรดแบบพรีเมียมเลยนะคันนี้คือสีเดิมโรงงานนะครับผมคือไม่ได้เก็บสีเลยนะครับผมคือแบบสีเดิมแท้ๆเลยมา <coughs> ส่วนอินเสิร์ตข้อดีข้อเสียเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูใต้คลิปนะครับผมไป โอเคนะครับผมส่วนถ้าใครไม่ชอบหน้าเดิมนะครับผมหน้าเก่าของเขานะเราก็สามารถแปลงหน้าให้ได้นะครับผมมีทั้งหน้าล็อกโคนะครับผมแล้วก็เป็นตัวหน้าใหม่นะครับผมที่เขาเรียกกันว่าหน้าหมูป่าปียี่สิบนี้นะครับผมเราสามารถทำให้ได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสภาพโดยรวมของเขานะครับผมว่าคันนี้ มีอะไรที่ว่าต้องทำช่วงของเหลวนะครับผมช่วงล่างเป็นยังไงบ้างนะครับผมไปแต่เรื่องสีเนี่ยผมบอกเลยว่าเรื่องสีผ่านนะครับผมค่อนข้างโอเคเลยแล้วก็เดี๋ยวไปดูสภาพภายในนะว่าต้องแก้ต้องอะไรตรงไหนกันบ้างนะครับผมมามาเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้านะครับผมอย่างที่บอกไปนะคันนี้เป็นสีเดิมๆแท้ๆนะครับผมบอกเลยว่าสีค่อนข้างคลีนนะครับผมก็จะมีอ่าพวกขนแมวเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ขัดสีเก็บได้นะครับผมคือไม่ต้องทำเลยนะก็ผมบอกเลยว่ารถค่อนข้างใหม่นะแล้วก็ไฟที่ได้มานี่เป็นอ่าโปรเจคเตอร์นะครับผมมี daylight นะแล้วก็มีตัดหมอกนะครับผมที่เขามาให้นะมานะครับผมส่วนยางของเขานะครับผมเป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับผมปีสิบเก้านะครับผมรหัสยางของเขาเป็นสองหกห้านะครับผมทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ดนะครับผมโอเคสภาพ สภาพดอกก็ยังยังลึกอยู่นะก็ครึ่งนิ้วผมอะครึ่งนิ้วก้อยผมเลยนะก็ยังวิ่งได้อยู่นะครับผม โอเคส่วนแม็ก แม็กนี่ก็ต้องทำนะครับผมก็ มีทั้งคราบยางมะตอยนะครับผมแล้วก็เหมือนรอยขูดนิดหน่อยนะครับผมโอเคเห็นไหมสภาพค่อนข้างคลีนเลย นี่นี่นี่เห็นปะเสียงเหล็กบางมากเลย นี่ เห็นปะเสียงบางมากเลย ตึกตึกตึกนี้ไม่ต้องสนใจนะนี่พลาสติก <laughs> เห็นไหมเสียงค่อนข้างคลีนเลย คือสภาพรถแบบผมว่าเอามานะล้างขัดสีขายได้เลยนะครับผมแล้วก็คันนี้ ที่เขาติดมาให้นะครับผมจะเป็น roll bar นะครับผมติดไว้นะครับผมเอาไว้ขนนู่นขนนี่นะครับผมโอเค เสียงค่อนข้าง clean เลยก็สำหรับคนนะครับผมลูกค้าที่ไม่ชอบหน้าเก่านะอยากทำเป็นหน้า Rocco นะผมบอกเลยว่าไม่ได้ติดแค่หน้าอย่างเดียวนะครับผมสติ๊กเกอร์เรามีติดให้นะครับผมผมบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะจัดเต็มเลยเรามีคันหนึ่งนะที่เราติดไปสวยมากๆเลย มาเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างกันนะครับผม โอเคคัสซีผ่านนะครับผม นี่เห็นไหม
ดำสวย
ใช่ครับสีสวยมากๆเลยโอเค นี่เดี๋ยวเราไปมุดเดี๋ยวเรามีมุดใต้ท้องกัน มา โอเคครับผมมาด้านหลังนะครับผม ด้านหลัง ฝาเดิมนะครับผม นี่ก็เห็นไหมก็จะมีคราบส่งคราบสีนิดหน่อยนะผมก็คือยังไม่ค่อยได้เก็บนะนี่ด้านท้ายก็ ยังมอมแมมคราบน้ำนะครับผมนิดหน่อยนะก็เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวล้างเดี๋ยวขัดสีกันอยู่แล้ว นี่มาดูด้านท้ายนะครับผม เห็นไหมเห็นปะสันรอยเม็ดยังอยู่นะครับผมแล้วก็ไฟไฟใสมากๆเลยนะ ไฟใสมากๆเลยสองข้างเลยดูเปรียบเทียบกันได้เนี่ยเวลาแบบดูรถอ่ะมีสองฝั่งลองเปรียบเทียบกันดูนะแต่ผมบอกเลยว่าท้ายไม่มีนะครับผมไม่มีโดนนะแล้วก็ไฟใหม่มากๆเลยใส่กิ้งเลยเดี๋ยวต่อไป ดูใต้ท้องกันนะ
สวัสดีครับเดี๋ยวมาดูใต้ท้องรีโวตัวนี้ยกยกสูงขับสีนะครับใต้ท้องเนี่ยผมให้เขาพ่น Clean Coat มาให้นะครับ Clean Coat คือกันสนิมนะครับเพราะรถคันนี้มันขับสี่มันเหมาะสำหรับใช้กับงานต่างจังหวัดก็คือมีพวกดินแดงพวกอะไรฝังลึกเนี่ยมันจะกลายเกาะกลายเป็นสนิมได้ก็ผมก็ให้กับพ่นเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยครับก็ คราบรอยดำๆนี่คือมันไม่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 ใช่รถย้อมแมวนะครับคือเป็นรอย Clean Coat ที่ออกพ่นมาเป็นรอยกันสนิมก็คือถ้าออกเอาคันนี้ออกไปเนี่ยแล้วขับต่างจังหวัดเนี่ยครับก็คือไม่ต้องกังวลเรื่องแบบว่าช่วงล่างมีมีปัญหาเพราะมีสนิมเข้ามีสนิมในช่วงล่างอะไรอย่างนี้คือไม่มีครับปัญหาคันนี้คือจบเรียบร้อยนะครับถ้าเป็นแบบว่าโรงงานเดิมๆอ่ะสีตรงนี้มันจะดำดำเงานะครับสีจะดำเงาแต่เราพ่น Clean Coat ไปแล้วมันจะออกดำด้านเลยนะครับเพราะมันเป็นตัวกันสนิม เนี่ยมันเป็นตัวกันสนิมก็คือแบบว่าใช้งานแบบอายุการใช้งานของ Clean Coat ก็ประมาณ สี่ถึงห้า ปีถ้าขับลุยๆนะครับ
โอ้ก็ยาวๆเลยนะทีนี้
เพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนด้วยก็มันก็แบบประเทศไทยก็รู้อยู่ว่าน้ำก็อาจจะท่วมได้ก็คือเราก็ save ไว้ก่อนดีกว่าไปดีกว่าแล้วแก้นะครับคันนี้ก็ไม่มีชนนะครับท้ายโครงคานคัสซงคัสซียังสวยครับคมเนี่ย ยังเป็นวงกลมวงกลมวงกลมเลยครับคัสซีรอยต่อรอยอะไรไม่มีตัดนะครับไม่มีเชื่อม แล้วก็รถกระบะดูลึกๆนะครับข้างในก้มมาเนี่ยมันจะเห็น แผงกระบะข้างหลังหมดเลยมันก็จะไม่มีนะครับถ้าเป็นรอยชนมาจะมีรอยตี รอยตีรอยดึงครับจะเป็นจะเป็นรอยเชื่อมรอยออกแต่เนี่ยมันจะเป็นเดิมๆไม่มีนะครับยังคมๆอยู่
ก็แล้วขอบคุณมากครับผมพี่ตั้มสำหรับช่วงล่างของเราแน่นๆเลยนะ โอเค อย่างที่บอกนะครับผมสีค่อนข้างจะเดิมนะสีเดิมแล้วก็บางนะผมก็ไม่มีอะไรครับผมคร่าวๆด้านนอกก็อย่างที่บอกไปนะผมคือสีไม่ต้องเก็บนะครับผมคือสีเดิมจากโรงงานนะก็เดี๋ยวต่อไปแล้วครับผมเราไปดูด้านในก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยไปดูหน้าเครื่องทีหลังมาเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับผมว่ามีอะไรตรงไหนที่ต้องทำบ้างนะครับผมเรารับรถเสร็จนะครับผมอย่างแรกก็ที่เรามาถึงนะครับผมตอนล้างช่วงแรกนะก็จะมีพ่นนะครับผมพ่นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อนะครับผมแล้วก็อบโอโซนนะครับผมส่วนถ้ารถคันไหนชงเสร็จแล้วก็เหมือนกันนะครับผมฉีดแอลกอฮอล์นะครับผมแล้วก็อบโอโซนเรียบร้อยนะครับผมเข้ามาคันนี้บอกผมบอกเลยว่าเนี่ยอย่างที่เห็นไปนะผมมีขาดนะครับผม อันนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนหนังแน่นอนนะครับผมส่วนด้านนี้ก็ขาดเหมือนกันนะครับผมส่วนในพวกตัวหนังแตกๆเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับผมเป็นหนังแท้นะครับผมผมบอกเลยเปลี่ยนเป็นหนังแท้นะต่อให้ราคาจะสูงแต่เราก็ทำนะครับผม เพราะว่าเจ้านายผมเขาแบบ คัดรถมาเกรดดีๆอยู่แล้วอ่ะก็คือแบบภายในก็ต้องแบบเอาให้สุดอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับผมก็คันนี้นะครับผมอย่างที่บอกไปนะเป็นตัวขับสี่นะครับผมปรับได้นะขับสี่ขับสองขับสองขับสี่สูงขับสองเอ้ยขับสี่ต่ำได้หมดนะครับผม
ถ้าเวลารถติดหล่มนะครับแล้ววิ่งขับสี่อยู่บนเขาเนี่ยรถมันจะวิ่งขับเคลื่อนด้วยสี่ล้อมันจะค่อยปีนไปสมมติว่าถ้ามันติดถ้ามันติดนะถ้ามันติดล้อหลังนะเราเปลี่ยนเป็นขับสองนะครับและแรงกระชากแรงบิดมันจะเพิ่มขึ้นถ้าขับสี่มันเหมือนมันจะหน่วงๆหน่อย
อืม
ขับสี่ล้อมันวิ่งสี่ล้อใช่แล้วกำลังเครื่องมันกำลังเครื่องมันแบบว่ามันก็ต้องปั่นให้ล้อวิ่งพร้อมกันมันจะหน่วงหน่อยแต่ถ้ามันเปิดขับสองเนี่ยมันก็จะตัดล้อหน้าออกไปมันก็เหลือแค่ล้อหลังมันก็จะปั่นแรงปั่นมันก็ได้ดีขึ้นใช่ไว้ไต่เขาถ้าเวลาเวลาแบบแฉะๆเนี่ยขับสี่น่าใช้ไต่เขาได้ดีได้ให้ดีกว่าขับสองเพราะขับสองเวลาแรงกระชากแรงบิดมันเยอะมันจะฟรีแล้วล้อมันจะเป็นมันจะติดเลย
หนืดได้มันหนืด อืม ติดลมเลยใช่ไหมก็เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับผม โอเค ก็อย่างที่บอกไปนะพวกรถตัวใหม่ๆรุ่นใหม่ๆออกมาแล้วผมเวลาสตาร์ทเครื่องต้องเหยียบคลัตช์นะ ไม่ใช่เหมือนพวกตัวเก่าๆนะผมที่ขึ้นมาบิดกุญแจแล้วก็ขายได้เลยนะโอเค ก็คันนี้นะครับผมที่ผมดูมานะก็ตัวนี้นะครับผมจะเป็นหน้าจอ touch screen นะครับผมแล้วก็มี navigator ด้วยนะครับผมมีเนนำทางนะโอเคสภาพภายในสวยนะก็จะมีเบาะนะครับผมที่ว่าต้องทำกันนะแต่เบาะไม่ยวบนะครับผมเบาะยังแน่นอยู่นะก็จะมีแค่นี้นะครับผมตรงนี้ขาดไปนะ นั่งไงก็ไม่รู้ก็ อย่างที่บอกนะคันนี้มีเนนะครับผมก็ที่ถ้าเห็นนะหน้าจอมันไม่ขึ้นก็ไม่ต้องไม่ต้องถามนะครับผมเพราะว่า ทางเราถอด เอส ดี card ไปเก็บนะครับผมเพราะว่ารถเราต้องไปนู่นไปนี่ใช่ไหมแบบ มาอะไรอย่างเงี้ยก็กลัวมันหายเอาง่ายๆก็การ์ดชิ้นหนึ่งมันก็หลายตังค์อ่ะถูกป่ะล่ะก็ save ไว้ก่อนนะครับผมก็ง่ายๆก็หลักหมื่นนะครับผมก็ไม่เท่าไหร่หรอกหลักหมื่นนะหลักหมื่นนะไม่เท่าไหร่หรอกโอเค อย่างที่บอกไปตัวนี้มีกล้องหลังนะมีกล้องถอยด้วย โอเค นะมีกล้องถอยนะตัวนี้นะ ก็ถือว่าอำนวยความสะดวกได้ดีนะครับผม เดี๋ยวนี้ก็กระบะส่วนมากก็จะมีนะกล้องหลังเพราะว่า <coughs> เริ่มเล่นกันเยอะแล้วไปเดี๋ยวต่อไปนะผมไปดูด้านหลังนะว่ามีอะไรบ้าง ก็ด้านหลังนะมีที่พักแขนมาให้นะครับผมมีแอร์หลังมาให้นะเย็นเลย โอเคเบาะไม่ยวบนะครับผมไม่มีตรงไหนที่ต้องทำนะ ก็บอกเลยว่าค่อนข้างสะอาดนะครับผมค่อนข้างโอเคเลยก็เดี๋ยวมีเก็บงานนิดหน่อยนะครับผมก็อย่างที่ไม่ผ่านก็นี่สายนะครับผมก็ยังเป็นคราบอยู่นะโอเค ก็เดี๋ยวต่อไปนะผมไปดูหน้าห้องเครื่องกันนะครับผมว่ามีอะไรที่เราต้องทำไปบ้างหรือว่าทำไปแล้วบ้างนะครับผมไป
เอาละครับมาต่อที่หน้าห้องเครื่องนะครับก็คันนี้เป็น รีโวเป็นตัวดีเซลครับตัวเทอร์โบเป็นขับสี่ก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูรายละเอียดรอบห้องเครื่องเดี๋ยวจะพามาดู ไอ้น้ำมงไอ้น้ำมันว่าจะมีกระดงกระเด็นออกมาหรือเปล่าตอนเบิ้ลนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย ครับ เบิ้ลเลย นี่ครับก็ ปกติน้ำมันน้ำมันเครื่องไม่มีกระเด็นเยิ้มออกมาจากทาง ทางก้านวัดนะครับก็ เครื่องคันนี้ก็ยังสมบูรณ์อยู่ ขอดับเครื่องเลยครับ แล้วก็จุดที่สองนะครับเป็นน้ำในหม้อน้ำก็เป็นสีชมพูครับนี่ยังเต็มแม็กอยู่เลยก็คือ รถรถคันนี้ก็ยังแบบว่าหม้อน้ำแบบว่าน้ำหม้อน้ำยังดีอยู่ก็คือโดยรวมเนี่ยคันนี้คือแบบดูดีสะอาด ปกตินะครับแล้วก็มีอยู่อย่างหนึ่งครับเครื่องดีเซลคือเนี่ยเปิดหน้าเปิดเปิดฝาโปรงมาแล้วก็หมุนหมุนตรงใบพัดนะครับ ว่าว่ามันยังยังดีอยู่หรือเปล่าเครื่องดีเซลอ่ะมันเหมือนเครื่องเบนซินนะครับเครื่องดีเซลอ่ะใบพัดมันจะติดกับ ตัวเครื่องมันจะใช้กำลังเครื่องเป็นคนเป็นตัวปั่นใบพัดก็คือเราสามารถเราสามารถหมุนได้สมมติว่าถ้ามันแบบว่าเราหมุนเสร็จปุ๊บแล้วมันลื่นไปเลย คือใบพัดตรงเนี้ยใช้ไปประมาณ ห้าพัน โลเนี่ยมันจะมีปัญหาจะมีเสียงดังตามขึ้นมาแต่นี่เราของเราของเราปกติ มันยังไม่ลื่นไม่ฝืดเนี่ยว่าเรามาจับดิ เนี่ยคือมัน มันหมุนเงี้ยมันหมุนเงี้ยมันไม่ลื่นป่ะถ้าแบบว่าถ้าหมุนปุ๊บแล้วแม่งลื่นลื่นเลยนะแบบลื่นเลยก็คือเนี่ย ไอตัวมันมันจะเป็นแบบเนี้ยมันจะตรงตรงหน้าเครื่องอ่ะตรงหน้าเครื่องอ่ะมันจะเป็นมันจะเป็นแกน เออเป็นเป็นเฟืองเสียบกับเสียบกับพัดพัดลมใช่ป่ะมันเป็นแกนเสียบกับพัดลมเครื่องดีเซลอ่ะพัดลมมันจะติดกับกับเครื่องเลย มันจะเป็นมันมันมันไม่ใช่เป็นเป็นแบบว่าเครื่องเบนซินที่หม้อน้ำติดพัดลมใช่ป่ะมันเป็นพัดลมใบใหญ่ใบเดียวสมมุติว่าถ้ามันถ้ามันลื่นไปเลยอ่ะ มันปั่นมันมันปั่นเร็วก็จริงแต่คือ จะพูดว่าไงถ้ามันปั่นเร็วจริงแต่คือ ใช่มันปั่นแบบว่าไม่มีกำลังมันปั่นมันปั่นฟรีทิ้งแล้วมันพารอบเรารอบเราตกด้วยเพราะใบพัดตัวเนี้ยมันใช้มันใช้กำลังรอบมันใช้กำลังรอบเครื่องยนต์เป็นคนปั่นนะมันไม่ใช่ใช้ไฟฟ้าปั่น
สรุปเลย
สรุปคือถ้าไปซื้อรถและถ้า เจอใบพัดแบบลองสังเกตดูลองหมุนดูถ้าเจอใบพัดแบบหมุนแบบหมุนแบบฟิวไปเลยก็คืออย่าอย่าไปซื้อเลยครับเพราะมีปัญหาเรื่องใบพัดแน่นอนมีปัญหาเรื่องความร้อนแน่นอนอนาคตนะ เนี่ยแต่ของเราเนี่ยผมหมุนแบบแรงๆนะ เนี่ยก็จะแค่เนี่ย เนี่ยมันก็จะแค่เนี่ยมันไปได้แค่เนี่ย เพราะมันเป็นมันใช้รอบเครื่องยนต์ปั่นนะมันไม่ได้ใช้ไฟฟ้าปั่น มันก็จะแบบหนืดๆหน่อย แล้วก็ ต่อไปนะครับจะพามาดูคาน คานก็อย่างที่ท่านผู้ชมเนี่ย หลายๆคนรู้ครับก็เคยบอกไปแล้วก็คือจุดเม็ดอาร์ตนะครับจุดคาน จะยังคมอยู่ครับรูที่เขายิงเลเซอร์มาก็ยังคมอยู่นะครับก็คือถ้ามันไม่คมก็คือรถคันนั้นนะโดนชนมา แบบโดนชนอาจจะโดนชนหนักมั่งไม่หนักมั่งก็แล้วแต่สภาพรถของคันนั้นนะครับแต่ที่ถ้าชัดๆเลยก็คือ ต้องเป็นวงกลมเท่านั้น
โอเคครับผมก็ขอบคุณพี่ตั้มมากนะครับผมที่มาชี้แจงนะครับผมทั้งเรื่องอ่าช่วงล่างนะครับผมทั้งอ่า ขีดกันสนิมนะครับผมใต้ท้องนะแล้วก็เป็นหน้าห้องเครื่องนะครับผมว่าทำงานยังไงบ้างนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมผมฝากรีโวคันนี้ของเราด้วยนะครับผมราคา หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับผมขับสี่นะ ก็ก่อนจากฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ